ไป พายายไปอันไปอันบุญยังเกาะบุญแจกข้าวน้าสาวแล้วไปลูก ยายพรตัวนี้ต้องใช้ตู้ใช่ไหม บักหลาลงไปพูดเลยบาด
นะครับ เป็นมิตรที่ดีนะครับเขาเรียกว่าคนรู้จักกันคนเคยเห็นหน้า ไปใส่มาใส่กันรู้จักครับพี่น้องทางทางอาชีแพทย์
อันนี้เป็นหยังคือตั้งสุดออกมา
นะครับท่านเจ้าภาพเอิ่นใส่พี่น้องเข้าเด้อครับนะครับเอิ่นใส่พี่น้องทักทายพี่น้องนะครับก็ดนสักครู่กับ coming soon ภาษาอังกฤษเอิ่นอีกไม่นานท่านจะได้พบกับการให้พรการแล จักสีแลสีขาวกับตามมาตรฐของนมลำเหมือนไส้นี่ละนะครับ ให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับอาจะได้ขอบคุณพี่น้องบุญกุศล
อันนี้น้องหลาเพิ่น
นอกเหนือจากหอดดวงวิญญาณไม่โซนนั้นแล้ว
นี่น้องหลาแล้ว น้องสาวหลาแม่ส้น
นะครับกสิตกหอดพี่น้องญาติมิตรทุกท่านนะครับที่มาร่วมสร้างน้ำทำบุญ
นี่หลานเรา
ออกจากบ้านมาแต่งตัวงามเนาะนะครับใส่เสื้อผ้า
นี่เป็นประเพณีอีสานละจ้ะนี่เพิ่นหาผ้าขาว
เพิ่นว่าเบิ้งสตรีให้เบิ้งย่ำหนาวว่าซั่น นะครับ เบิ้งย่ำหอนมันก็ได้ท่าแป้งดีพี่พร <laughs> ชิวชิวชิวยั่งสองทางอยู่บ่เลยนะ <laughs> ผมแซวเล่นซื้อเด้อ <laughs> อันเก็บกระดอกกระเดือก็พักกันไปสัก <laughs> พยาน เอาพี่น้องนะครับแซวเล่นซื้อดอกนะครับกะจิตมากนะครับ เอา นะครับฟังเพลงคิดฮอดผู้สาวฟังเล่าวครับคิดถึงนะครับผู้สาวฟังเล่าวหรือว่า
ลูกหลาน
คิดถึงผู้สาวฝั่งโขงของราศีธนูครับพี่น้องท่านว่าราศีธนูครับพี่น้อง
ประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิเขียนบัญชีบัญญัง นี่เพิ่นข้าวต้มขนมเพิ่นสิเอาไว้แจกจ่ายกันมื้อนี้มื้อแจก มื้อแจกเออนั่งน้ำเล่านั่นล่ะเออนั่งกับยายละตีล่ะพุ่น ว่าทางหยังพี่น้อง นั่งนี่เด้อนะ
แต่หนาวใจทนบ่ไหวดอกอา
สัญญากันก่อนมาแล้ว
ว้าวกับมาคนงาม
สัญญากันก่อนมาแล้ว
อย่ามาหักตามหาห
นี่แหัละจ้ะ
วใจ
เป็นเครื่อง
ดนตรีกายเป็นคนทะเล
นี่เป็นเครื่องเครื่องสัง สังฆทาน เครื่อง
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
ของบังสกุล
เครื่องบังสกุล เครื่องบังสกุลจ้านี่ ลูกหลานลูกเต้าผู้ใดเฮ็ดก็เห็นนั่นเออนั่น อันนั้นอันเออ เครื่องบังสกุลทั้งหลายที่ลูกหลานพี่น้องเฮ็ด
ความเป็นห่วง ใจ ที่อยู่ฝั่งลาว
ก็สิเป็นจังซี่แหละจ้าพี่น้อง
ราตรีนี้จึงเหน็บหนาว
จ้า เออ
เห็นดาวไม่คลายหนาวอ่านความคิดถึง
นี่คือเครื่องบังสกุลจ้าเพิ่นก็สิมาเขียน นี่เป็นแผนกบัญชี
ไอ้จึงฝากเสียงเพลงครวญ
นี่เป็นแผนกบัญชี
ถึงเจ้าแม่ดอกลำดวนจำปาที่อยู่ฝั่งลาว
นี่จ้ะ
หนาวลมมันไม่เท่าไร
อันนี้ก็เป็นขนมข้าวต้ม
หนาวใจทนบ่ไหวดอกสาว ก้าวกลับมาเมืองเรา
เป็นขนมข้าวต้มที่เพิ่นเอาให้เอาให้ผู้มาโฮมจ้ะ
จะมาตามหาหัวใจ
นี่ประเภทนี้ของเฮา นี่จ้ะ เพิ่นก็มีหมอนมีหยังเพิ่นก็มาโฮมกันจ้ะ นี่จ้ะ
ครับพี่น้อง เพลงนี้ศิลปินตายแล้ว
ใส่ละเขาย้ายน้องอยู่ใส่
นะครับราศีท่านว่าราศีธนูนะครับได้ครับนะครับเอาขอบคุณพี่น้อง
จ้า
ของฝากของต้อนนะครับติดกระบุงกระตาติดไม้ติดมือท่านไป
ฮะ อ่าอ่า อ่าแม่ส้นแม่ส้นหันแม่ส้นหัน
นะครับเพื่อจะได้เป็นขนมนมเนย
แม่ส้นหัน หน้าแม่ส้นออก สวัสดีค่ะ
อ่า ไปบุญกุศลนะครับที่พี่น้องมาร่วมสร้างน้ำทำบุญแล้ว
แม่หันหน้าหันหน้าออกมาหันหน้าเนี่ย
พี่น้องที่ได้มีบุญกุศลของลูกของหลานนะครับ
ออกมาเออจะ
บุญก้อนนี้ลูกหลานสิได้แซ่บได้นัว
นี่อันนี้นี่หน้าสาวแล้วจ้ะ
อาหารการยุกินถ้า
เออ
มันพอ พอเพียงหรือว่ามีจางมีเข้มในบอกเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจแผนกต้อนรับทุกท่านนะครับจะได้ซอยกันนะครับเพียงแต่ถูกใจพี่น้องท่านที่เคารพคือผู้มีพระคุณอย่างสูงกับเจ้าภาพท่านที่เคารพคือนะครับผู้มีพระคุณนะครับ
เออ นี่หน้าสาวแล้ว เพิ่นกอง กองบางสกุลจ้ะ แม่อีอิ๋วมาไป